ครับสำหรับอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับที่เจอกันในเวลานี้นะครับเพราะว่า
เอาทางด้านของเชียรสาดีลงมาเล่นแทนนะครับขณะที่กองหน้าก็ขยับเอามานพสอนแก้วลงมาเล่นแทนทางด้านของอารอนดาซินวาเปลี่ยนแกนมาซ้ายสุดนะครับอดุลดูดบอลลงหนึ่งจังหวะ ขยับแล้วรอเพื่อนนะครับเกี่ยวลูกนี้ฝั่งมาที่เฟริเป้เฟริเป้ให้เบิ้ลกลับมาแล้วฉีกมาซ้ายอดุลหมื่นสมานมีโอกาสเปิดเลียดเลียดเข้าไปทำแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเอาจนได้ครับชาคริตบัวทองหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับบอลมันปิ้นไปถึงชาคริตนะครับจัดลูกนี้เข้าไปสู่ก้นตาข่ายครับอินทรีพนวดเจ้าบ้านได้ประตูออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
นาที สี่สิบสอง นะครับชาคริตบัวทองโจเอะ
โอ้สะใจแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับ คือจังหวะนี้ต้องชมนะครับเพื่อนก้าวข้ามบอลแล้วปล่อยไปถึงชาคริตบัวทองเนี่ยเรียบร้อยเลยครับจ่อๆ
เป็นประตูที่สามของ
ดูเตะมุมลูกนี้ของสงขลายูไนเต็ดกันครับ หยอดเข้ามาหน้าประตูแล้วบอลตกพื้นมีโอกาสได้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกยิงของอารอนดาซินวานะครับซัดแล้วติดสายก้อยเข้าเสาไกลครับโอ้โหยิงลูกนี้ยิงได้มันและยิงได้สวยนะครับอารอนดาซินวาหนึ่งหนึ่งครับสงขลายูไนเต็ดตีเสมอได้สำเร็จนะครับ โอ้ซัดลูกนี้ยิงดีแล้วก็ยิงสวยนะครับ เล่นของอินทรีเพื่อนตำรวจเนี่ยปล่อยให้อารอนได้เล่นในกรอบเขตโทษเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ ประธานอาสว่างนะครับเป่านกหวีดจบเกมนะครับ ก็เป็นทางด้านของอินทรีเพื่อนตำรวจครับเปิดบ้านเสมอกับสงขลายูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นการสนุกนะครับคู่นี้ไม่มีใบเหลืองนะครับ
เจ้าบ้านได้ประตู
นี่ครับเคยเล่นด้วยกันในจุฬายูไนเต็ดในช่วงปี สองพันเก้า
สงขลาก็ได้แต้มแรกนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนสำเร็จนะครับขณะที่ อินทรีตำรวจนั้นเล่นในบ้านนะครับมาทั้งหมดเนี่ยสี่นัดนะครับก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดครับ